เอาไปบอกปู่เลย ไปตบหางปู่เลยนะปู่เลขนี้นะ
มีแผงเสียงโชค
เป็นญาติโยมนะครับที่เดินทางมาถึงวัดภูยอดรวยแล้วนะครับต้องการจะเปิดดวงสมกับท่านพระอาจารย์นะครับมาบูชาขันครูอยู่บองศาลาเปิดทรัพย์นะครับคนละ20 บาทครับใส่ซองถวายท่านพระอาจารย์คนละ100 บาทนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่หน้าซองนะครับเนาะมาบูชาขันครูบองศาลาเปิดทรัพย์ได้นะครับ ขอเรียนเชิญญาติโยมครับร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับซื้อดินถมที่เพื่อสร้างศาลาการเปรียญนะครับก็ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาครับสามารถจะปัจจัยลงในตู้ใสๆอันนี้ครับที่ญาติโยมงานขายไปขายมานะครับหรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ300 บาทครับ จะได้เป็นเสือนะครับจะรับเสือตัวนึงครับเป็นเสือของทางวัดภูยอดรวยนะครับเสือบารมีปู่องค์ดำครับร่วมซื้อดินถมที่น้ำกันครับ299 บาทจะเป็นวัตถุมงคลครับเป็นเหรียญท่านพระอาจารย์นะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำนะครับกับญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญที่วัดภูยอดรวยนะครับสาธุ
ไม่จะซื้อนี่
220อะไรที พี่จะเอาอะไร
ไอติม ซื้อก็โอนมาเงินเดี๋ยวซื้อในเป๋าตังค์ให้นี่ ชุดละ160นี่สองตัวเอาสองเลขสองใบ
ญาติโยมที่เดินทางมาถึงวัดภูยอดรวย แล้วนะครับต้องการจะเปิดดวงเสริมดวงกับท่านพระอาจารย์นะครับก็มา